เมนูวันนี้ครับ ลาบเป็ดครับผม ผักเครื่องเคียงครับทอดใบขนุนครับ
เอาใส่เสื้อก่อนแล้วถ่าย
กับใบมะกรูด
ดองมันนะ มันจะดองเป็นนั้นแหละกินได้
มันจะหมดแล้วในช่วงนี้มันจะหมดแล้ว
เตรียมพร้อมครับ
ลองคิดเบิ้งโอ้
แม่เขาก็บอกว่าดองไว้เต็มถังอยู่เลย
ส่วนนี้ก็เป็นพวก
แล้วปรับอันปรับอยู่
เครื่องในครับ
อันโต ได้เขากระดุมมาอยู่
อุ้ยหาถ้วยใส่ก่อนเดี๋ยวมันจะไอ้นี่
พวกขาด ทีเด็ดเลยครับ
เจ้าปลาเดียกกระแซบเจ้าพริกกระแซบ
ใบมะตูมครับผม ใบมะตูมกับ
ใบกูดใบกูด ไปเลย
เรียกผักอะไร
นอนเลย พริกแห้งน้ำ พริกแห้งนี่วะเนาะ
ผักเครื่องเคียงเยอะแยะเลยครับ เราก็ทำการลาบเลยครับไม่มีอะไรมากมายครับ ต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้เลยครับ
ไม่หรอกเขาจ้างไปกินเหล้าเขาให้ซื้อเบียร์
ชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวก็ปรุงตามใจชอบเลยครับ
เขาโทรมาเขาบอก
โอ้หยุดก่อน
แซ่บสุดจำสูตรบ่ได้
ไปกินเหล้า
หยุดหมอ
จ้าง10,000 เขา
แต่ส่วนผมนี่คือใส่เลือดครับ
จะซื้อ ใครจะซื้อ
ที่คั้นไว้ครับมาเด้อครับผมแซ่บๆครับ